ขอบคุณครับคุณสุธาสินีครับตอนนี้นะครับผมอยู่บริเวณหน้าแฟนโซนนะครับที่ชมการถ่ายทอดสดนะครับบรรยากาศนะครับก็เต็มไปด้วยเสียงเชียร์นะครับโดยคู่ก่อนหน้านี้นะครับระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนนะครับที่จะเป็นคู่แข่งขันของทีมชาติไทยในนัดต่อไปซึ่งแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยบอกเลยนะครับว่า2ทีมนี้เจอทีมไหนก็สนุกทั้งนั้นครับ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับบริเวณประตูทางเข้าอินดอร์สเตเดียมหัวหมากหนาแน่นไปด้วยแฟนวอลเลย์บอลนะครับที่รีบเข้าสนามแต่อาจจะช้ากันเล็กน้อยเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ต้องตรวจตาอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะการห้ามนำขวดน้ำและอาหารพวกจานโฟมเข้าสู่สนามส่วนเกมก่อนหน้านี้นะครับในกลุ่ม K สหรัฐอเมริกาทีมอันดับ1ของโลกเจอกับทีมชาติจีนทีมอันดับที่2ของโลกปรากฏว่าทีมสหรัฐเอาชนะจีนไปขาดลอยเลยนะครับ3เซตรวดสหรัฐผ่านเข้ารอบเป็นที่1นะครับรอเจอผู้ชนะระหว่างเรานะครับไทยกับรัสเซียแต่ถ้าหากวันนี้ไทยเกิดแพ้นะครับก็ต้องไปชิงอันดับ5กับจีนในวันอาทิตย์แทนนะครับผลที่ออกมานะครับกองเชียร์ชาวไทยก็ไม่หวั่นครับแต่มั่นใจว่าไทยจะชนะรัสเซียเพื่อเล่นรอบรองชนะเลิศกับสหรัฐอเมริกาซึ่งรอบรองนะครับจะแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้ครับ
ที่เลยค่ะ เดี๋ยวมาเชียร์ส่งเสียงเต็มที่ค่ะ
อยากบอกอะไรกับทีมชาติไทยบ้างครับ
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เชียร์ทุกนัด ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาในสนามก็เชียร์อยู่ที่บ้าน เชียร์ตลอดเวลา Thailand สู้ๆค่ะ ก็ดูแล้วก็ มันเป็นทีมระดับโลกทั้งคู่นะคะ ก็ถือว่าไม่เสียใจเลยที่ได้เข้ามาดูก็ถือว่าโอเคหมด แต่ว่าก็วันนี้สหรัฐเล่นดีกว่าจริงๆอะค่ะ
โดยเปิดสถิติที่พบกันของทีมสาวไทยกับรัสเซียนะครับไทยนะครับเคยเอาชนะได้1ครั้งเมื่อ3ปีที่แล้วในรายการ World Grand Championship แต่หากนับ 11 ครั้งหลังสุดในศึกวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีนะครับเรายังไม่เคยเอาชนะได้เลยนะครับแต่ล่าสุดในการแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นเราแพ้มา1-3 เซตทำให้ยังพอเห็นจุดอ่อนของทีมรัสเซียที่โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรมองว่าต้องให้ผู้เล่นรัสเซียเคลื่อนไหวเยอะๆนะครับจนมีพื้นที่ว่างในการตบทำคะแนนซึ่งเซตแรกนะครับเราแพ้ไปแล้วครับ 25-27 นะครับ และนี่ก็คือข้างหลังผมนะครับบรรยากาศล่าสุดนะครับเป็นการแข่งขันในเซตที่2นะครับตอนนี้ทีมไทยนะครับนำรัสเซียอยู่ 12-11 และอยู่ในช่วงขอเวลานอกนะครับและแน่นอนนะครับว่าวันนี้ทุกคนบอกเลยครับว่าไทยน่าจะชนะรัสเซียได้เป็นครั้งแรกในศึกเวิลด์กรังด์ปรีก็ต้องมารอดูนะครับที่ Thai PBS ก็ตามเชียร์กันด้วยนะครับคุณสรานีครับ